สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับไหมศรีมณีเด้งอีกแล้วนะจ้า ชาวนานอร์เวย์ Channel เบิ่งไหมศรีเฮ็ดหยัง นี่คือ เตรียมพร้อมจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นมานั้น สิ่งแรกเลยที่ไหมศรีเฮ็ดคือ เข้าคอกแกะจ้ะ เตรียมพร้อม เห็นบ่ ผัวไหมศรีไปเอาถุงมือมาให้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังจ้ะ กลับกล้องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง แม่แกะตัวนี้คือ เขาเป็นแกะเก่าเนาะจ้ะเนาะ ประมาณ บ่แม่นแกะเก่าดอก แกะมันเฒ่าแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งว่าเขาอายุเท่าใด โอ้ย ปี 2017 ก็บ่เฒ่าปานใดเด้ล่ะ เขาอาจจะมีสี่โต เราต้องเบิ่งก่อนว่าอยู่ในที่จดไว้ก็ว่าเขามีลูกจักโตเนาะจ้ะเนาะ เขาจะมีแบบ เราจะอุลตราซาวด์เบิ่ง เราจะอุลตราซาวด์เบิ่งว่าแกะน่ะ แม่นี่มีจักโต แม่นี่มีจักโต เราก็จะจดไว้ เขาอาจสิมีสี่โตพี่น้อง แล้วเขาอยู่ผิดท่า แล้วช่องคลอดอะบ่ทันได้เปิดดีเทื่อ ต้องใส่ไอ้นั่นซอย ใส่อัน จ้ะ เว้าฮอดใดแล้วล่ะพี่น้อง มัน ตัวนี้คือมันอยู่ผิดท่าเนาะจ้ะพี่น้อง มีสองโตว่าซั่น เบิ่งแล้วว่ามันมีสองโต ลูกมันนะ บัดนี้ไหมศรีล้วงเข้าไปเบิ่งแล้ว มันอยู่ผิดท่าจ้ะพี่น้อง คือมันเอาด้านหลังน่ะ ขวางทางน้ำคร่ำไว้ บัดนี้ไหมศรีน่ะบ่กล้า ไหมศรีน่ะเห็น จับเห็นอยู่ว่ามันมีตัวแกะอยู่ในนั้น แล้วก็เจอตัวแกะน้อยอยู่ในนั้นอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าไหมศรีเคยมีประสบการณ์ที่บ่ดี คือไหมศรีแบบเป็นคนแบบความพยายามเยอะนั่นนะจ้ะ คือบ่ยอมแพ้อิหยังง่ายๆแบบนี้น่ะ บัดนี้พอไหมศรีล้วงๆไป ไส้มันออกพี่น้อง แทนที่จะเป็นลูกมัน แต่กลับเป็นไส้ของแม่มันทะลักออกมาเนาะจ้ะเนาะ คือประสบการณ์ตัวนั้นคือแบบเฮ็ดให้ไหมศรีบ่กล้าทำคลอดให้ตัวนี้ เพราะว่า ไมซี่บ่อยากให้ แบบบ่อยากให้ไส้มันทะลักออกมาเหมือนตัวที่ ไมซี่เคยเจอเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เราต้องได้เอิ้นโทรเรียกหมอสัตว์มาทำคลอดให้ตัวนี้จ้ะ แล้วไมซี่ก็สิไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวไมซี่สิเว้าให้ฟัง คือ เฮาล้วงเข้าไปแล้ว บัดนี้เหมือนมันอยู่ในถุงน้ำคร่ำอะจ้ะ แต่ไมซี่ก็แบบบ่อยาก ให้ ไมซี่บ่แน่ใจว่ามันเป็นถุงน้ำคร่ำหรือว่าแบบเป็นถุง ระหว่างผนังของท้องเนาะจ้ะเนาะ คือไมซี่บ่อยากให้แบบ มีประสบการณ์นั่นอีกแล้วอ่ะบ่อยากให้ ทำจนเกินไปแล้วไส้มันทะลักออกมาจั่งซี้นะพี่น้อง คือ มันโหดร้ายมากเลยเด้ ประสบการณ์ตัวนั้นเนาะ แล้วไมซี่ก็บ่กล้าที่จะทำคลอดให้ตัวนี้จ้ะ จากประสบการณ์ของไมซี่อ่ะ ไมซี่ถามว่าไมซี่เก่งบ่ทำคลอดแกะ ไมซี่พอตัวจ้ะ คือไมซี่ทำมา13ปีแล้วเรียนรู้จากปู่ เนาะจ้ะเนาะ พอปู่สอนมาให้13ปีเต็มๆปีนี้แหละ ที่อัน พอปู่สอนมาให้13ปีเต็มนี้จ้ะ ไมซี่กะถามว่าเก่งบ่ไมซี่ก็ยอมรับได้เลย บ่แม่นว่าชมเจ้าของแต่เพื่อนบ้าน แถวๆนี้ของไหมสีคือถ้าเขาทำคลอดไม่ได้เขาก็จะโทรเรียกไหมสีให้ไปช่วยนะจ๊ะ เพราะว่าค่าหมอน่ะแพงมากเทื่อหนึ่งก็ 3,000 4,000 บาทจ้ะพี่น้องค่าหมอ แล้วเขาขายแกะไปมันก็บ่ได้อิหยังแล้ว แล้วทีนี้ ทำไมซี่ไปซอยก็คือ เพื่อนบ้านกันแม่นบ่ล่ะไมซี่ก็จะช่วยเขาฟรีอิหยังจั่งซี้คือช่วยเหลือกันจั่งซี้นะจ๊ะ แต่ว่าโตนี้ ไมซี่บ่กล้า อีหลีคือแบบ จากที่เราได้เรียนรู้มาเนาะจ้ะแบบ เราก็จะรู้ว่าอะไรที่เราทำได้หรืออะไรที่เราทำไม่ได้ แต่ก่อนไมซีไม่เคยยอมแพ้คือไมซีจะพยายามจน1ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งคือไมซีก็จะพยายาม แต่พอไมซีมีประสบการณ์ตัวนั้นมาไมซีก็จะยอมแพ้และ จะไม่ทำให้แม่เขาตายจ้ะ โอเค นี่ประสบการณ์ ของการเป็นหมอตำแยของไมซีเนาะจ้ะเนาะ โอเคส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วไมซี่สิไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะแล้วแม่แกะตัวนี้ก็ ไมซี่ก็จะให้ หมอแล้วก็แฟนของไมซี่จัดการกันต่อไป เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะจ๊ะเลิกงานสิมาถ่ายให้เบิ่งว่าเขาเฮ็ดจั่งใด โอเค จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กำลังใจไมซี่แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ